สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้อาอ้อยสิมาแกงผักหวานนะคะ ใส่เห็ดเฟียง นี่คือแมงกินูนนะคะพี่น้องแมงกินูน สิใส่แมงกินูนพร้อมค่ะพี่น้อง อันนี้ผักหวานนะคะ แต่ว่าหม้ออาอ้อยนี่ ต้มไว้แล้วค่ะพี่น้องเพีย ถ้าเศร้าใส่ทีหลังเห็ดเฟียงก็ใส่แล้ว พอดีนึกได้ว่าโอ้ยเฮ็ดข้าวซอยพี่น้องกินแน่ว่าซั่น มันก็เลยบ่ได้ตั้งท่าไว้ก็ได้ได้มาให้เบิ่งทีหลังนะคะอันนี้คือป่น ต้มปลาค่อไว้ค่ะสิเฮ็ดป่น ต้มไว้คุณยายค่ะแลงมาสิได้บ่ยากนะคะ เนี่ยถัดมาก็อีกหม้อเลยค่ะจักหน่อยอาอ้อยก็สิซาวเห็ดอ่า ผักหวานใส่ แล้วก็ตามด้วยแมงกินูนเดี๋ยวเฮามากิน แกงสารพัดล่ะพี่น้องก็แกงผักหวานนั่นล่ะ พอดีพ่อปังปอนมาหาเพิ่นก็เลยซื้อมาฝากคุณยาย อาอ้อยก็เลยสิแกงสู่กินนะคะ เป็นแมงกินูนมี มีขัวค่ะพี่น้อง กับแกงใส่หน่อไม้ใส่ผักหวานไปจังซี่ล่ะ เดี๋ยวมากินกับอาอ้อยนะคะพี่น้องบัดนี้อาอ้อยสิเอา ผักหวานใส่เลยค่ะพี่น้อง ผักหวานใส่ เฮ็ดมือเดียวเลยพี่น้อง เพราะหยังวะติ เพราะว่าขากล้องอาอ้อยอยู่ห้องเย็บผ้านะคะ นี่เสร็จไปแล้วอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเรา มาคนเบิ่งค่ะพี่น้อง อือ น่ากินบ่พี่น้องน่ากินบ่ เดี๋ยวอ้อยคน เมียดเมียดเมียดอีสานวันนี้คำว่าเมียด เห็ดในโลละแปดสิบพี่น้องเห็ดเฟียง เดี๋ยวยังน้อยอาอ้อยก็สิเอาอันนั้นลงแล้วเด้อ เอาแมงกินนูนลงค่ะพี่น้อง แมงกินนูนลงนี่คือจบเลย โอ้ยมื้อนี้ใส่มือเดียวนะคะ ทิ้งแมงกินนูนลงเลย มีขัวกับมีขัวกันนี่มีโอ้ยไข่ดีดีพี่น้องเอ้ย เพิ่นมีให้เฮาเพิ่นเพิ่นมาเกิดให้เฮาได้กินเนาะบ่บาปดอก คือปลาล่ะพี่น้อง แมงกินูนนะคะ อือโดนๆเที่ยได้กินพี่น้อง เพิ่นก็สิมาปีละเที่ยล่ะให้เฮาได้กินคือแมงมัน เนี่ยพี่น้องขยับจักหน่อยอย่าว่าเด้อไว้ อยากเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้กินนำ อือหือน่ารับประทานบ่บัดนี้ น่ารับประทานบ่พี่น้อง น่ากินบ่ผู้ใดอยู่กวางอยู่ไกลอยู่เมืองนอกเมืองนาคิดถึงพวกแมงกินนูนแมงมัน แมงดาแมงสารพัดแมงแถวอีสานเฮานี่ก็เบิ่งคลิปอาอ้อยนะคะ มากินกับอาอ้อย เดี๋ยวอาอ้อยต้มทิ้งไว้จักวางหนึ่งเดี๋ยวเฮามาตักสู่กันกินเด้อจ้าเด้อ ปลาคอมันตัวใหญ่อาอ้อยก็เลยต้องต้มไว้ ค่ะ เดี๋ยวก็สิได้ป่นปลาคอสู่ยายกินมื้อแลง ถ้านั้นก็สิเฮ็ดข้าวแลงสู่พี่น้องกินนำกันเด้อจ้าเด้อ ย้ายมาอีกค่ะพี่น้อง จ้ะจักวางอาอ้อยปิดแก๊สเดี๋ยวเฮามากินนำกันนะคะ ค่ะพี่น้องอาอ้อยก็แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ มากินข้าวเช้านำกันนะคะ สวัสดีค่ะ